ยืนอย่างนี้มึงไปเล่นแท้งดีกว่าไหมเนี่ย พลิกพอแก๊กปะเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ยอมมันต้องหลังเกมสินะถึงจะโหด
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น
อ้าว เฮ้ยทำไมแซนนี่กูวิ่งไปอย่างนั้นน่ะ เฮ้ย น่าจะไม่ฟาร์มเหรอ ประชันกันระหว่างแก๊กกับแก๊ก
ไม่ต้องและไม่เคย
เฮ้ยโดนดึงแน่เฮ้ยระวังนะยอน นั่นไง บอกแล้วระวัง ยิงคูมันไปยอน จะเป็นการดึงที่แม่นเหลือเกิน ยอน
First blood! An enemy has been defeated.
ทำไมล่ะ ชอบวิ่งออกนอกป้อมมันจังเลย ยืนอยู่ในป้อมก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ย ยืนอยู่ในป้อมก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยอ้าอ้าอ้า เฮีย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  ย้อน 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 นั่นไงกูว่าแล้ว มึงชอบไปยืนอย่างนั้นน่ะ ทำไมวะ
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยืนอย่างนี้มึงไปเล่นแท้งดีกว่าไหมเนี่ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ศัตรูเลนกลางหายไปแล้ว
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เราจะมียอไว้ทำไม ยอนยืนหลังคีปนะยอน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อย่าไปยืนหน้าคีปยอน และมึงเป็นภาระกูอีกแล้ว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไปยืนหน้าเขาไม่โดนด้วย <laughs> จึ๊บ อย่างโง่กันติอย่างโง่กันติ
An enemy has been defeated.
เอ้าอันนี้ไปไหนแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยยอมมาลัดช็อตได้ไงเนี่ย กาบันฟอเรนติโด คิดว่าไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะ
An ally has been defeated.
เอาแล้วไปดันทำไมให้ลึกขนาดนั้นเล่า ก็หวังแค่ยอนยิงอย่างเดียวแหละ ยอนยอนกูว่าแล้วว่ามึงต้องโดน
ระวังด้วย
ยืนไว้อะไรให้ยอนสักแป๊บหนึ่ง
An ally has been defeated.
มันจะยืน เอาเลยคิกซี่ skill 2โอ้โหสุดยอด
เคลียร์คลิปเลนมังกรที
เอ้าแต่กูว่ากูกด ulti ไปแล้วนะ เอ้า
An enemy has been defeated.
เมื่อกี้กูกด ulti แล้วนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยคิกซี่ไปยืนอย่างนั้นคิกซี่ ยอนมึงยืนเป็นแท้งอีกแล้วยอน
Shut down.
โจมตี
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Enemy double kill.
ถอยมาก่อนย้อนถอยมาก่อน
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาเลย
Been defeated. An ally has been defeated.
เอ้าย้อนตายซะแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ลาหิวน่ะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้นแหละ
ยอมมันไม่ยอมอ่ะ ยอมไม่ยอมตีป้อมอ่ะ เออเออ
กำลังไป
เออเออ
ถอย
ปึ๊บ จุด เฉียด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 อ้ายหลับฝันดี ยังไม่ตายกูยังไม่ตายเว้ยยังไม่ตาย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
นี่เราไม่ได้ตีโอ้เราจะตีเป้าข้างบนแล้วนี่น่ะข้างบนแตกไปไกลแล้ว อันนี้กูยืนให้แล้วไปไหนก็ดีก็
ลาหิวนะกินอะไร
ไม่ออกกันเหรอ
ทั้งนั้น
ดักป่ากับดักป่า ย้อนระวังย้อน ย้อนถอยมาย้อน เฮ้ย
ถอย
เอา เขาคิดอะไรกันอยู่นะพวกนี้
An ally has been defeated.
นั่นไงกูว่าแล้วว่ามึงต้องตาย
No escape!
บอกให้ถอยไม่ถอยอ่ะ
Enemy bloodbath. Enemy dominated.
ถอย
ว้า
Enemy legendary.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy double kill.
ตีมันป้อมโอ้ได้ด้วย
Down.
เย้
ไม่อยากจะเชื่อ
จูบ เฮ้ย
ถอย ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught.
นี่คือแพลตินัมเลยนะที่ต้องเจอ ก็คิดไว้แล้วว่าต้องโดน ชุบชุบชุบ
ได้เวลาอาหาร
Your tower has been destroyed.
Holy Dragon has been defeated.
Enemy bloodbath.
เวลาหิวนะกินอะไรก็อร่อยทั้งนั้น กินหมดทุกอย่าง
An enemy has been defeated. Shut down.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮ้ยแก๊ก <laughs> ไหวแล้วล่ะฟอร์เรน
An enemy has been defeated.
เอ้เทวนัท เทวอนาถ แหมอยากจะ flicker ไปดึงนะ
Dark Slayer has been defeated. ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
นั่นไง ยังไง
Hello.
ไม่ทันแฮะ
ถอย
เอ้าดึง carry มาให้แล้วโอ้โหสวยงาม ฟอร์เรนกูไปไหนวะ
Double kill.
โอ้โหสุดยอด
An enemy has been defeated.
ผมก็เป็นฟอร์เรน
Double kill.
เคลียร์คลิปเลนกลางที รวมตัว Assist.
An ally has been defeated.
อ๋อ
Your team has destroyed a tower.
นั่นคือปลากูเหรอเนี่ย เอาเลยย้อน skill มีแรงแค่ไหนแรงได้แค่นี้สินะ
Ace. Ultimate.
เฮ้ยไม่น่าทันว่ะ ไม่มีใครตามมาสักคน
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ไปเลยไปเลยไปเลย วิ่งไป วิ่งไป
Double kill.
ถอยอยู่เห็นไหมเนี่ยว่าถอยอยู่เฮ้ยนี่พลิกเหรอเนี่ย
Dominating.
พลิกพอแก๊กปะเนี่ย เข้าข้างตัวเองจริงๆ
Ally has been defeated. Enemy double kill. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยมอทอสไม่เอาแข็งไป เอาตัวบางๆหน่อย เอาเลยเหรอ พวกนายไม่รอล่ะ
รอก่อน
เพราะ
Shut down.
ยังเรียกชื่อไม่เสร็จเลยตายซะแล้วฟอร์เรน
Shut down.
วิ่งมาแล้วย้อน ป้องกันให้ ถอยมา
Ultimate. An ally has been defeated.
ดึงแบบเด็กๆก็อย่างเงี้ย ถอยมาก่อนกิ๊กซี่ ถอยมา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกิ๊กซี่ เฮ้ยได้ยังไงเนี่ย
Down.
มาแล้ว พักนี้ดึงแบบไม่เลงอยู่ตลอดเป็นอย่างนี้ตลอดเลย เฮ้ยลืม dark เลย <laughs> ลืมไปนึกว่าคือ monster ประดับฉากซะอีก รอบนี้ดึงไม่แม่นเลยฮะ รอ เฮ้ยย้อนหมดแล้วอ่ะ ขอโทษที่ดูถูกนายไปเยอะ
ช้อนส้อมไม่ต้องแรงไม่เคยเคี้ยว
กูไม่อยากจะดึงแก๊กมาเลย นี่ก็ได้ ซาเนต ซาเนตตาย เฮ้ยไม่นะยอนตาย ตีป้อมเลยคิกซี่ เราสองก็ไหว อ๋อ พลิกได้ไงวะเนี่ย